งคองโค
หลังจากให้6เซเลบของเราไปนอนหลับพักผ่อนนะครับ
แค่นี้ก็หูจะแตกแล้ว
สวัสดีพี่เกรซด้วยนะฮะสวัสดีพี่เกรซนะฮะ
ครับ
แหมจังหวะหลุยแอนเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับโอ้ยเสียงเงียบไปหลุยแอนหน่อยหลุยแอนหน่อยเสียงเงียบไป
เอามีปล้ำกันแล้วนะฮะมีปล้ำกันแล้ว
เอาครับ หลุยกับเกรซครับหลุยนี่เอาเลิกเอาชัยครับเอามาบริกรรมคาถาก่อนเลย นะแล้วเคลียร์ครับหลุย เอาละโอ้ฮันครับ มา เอาเป็นเต๋าครับของมาทำไม
ฮั่นถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกใช่ไหมเอา โอ้โหเกรซดูลีลาของเกรทวรินทร์ โอ้โหดูลีลาของน้อง เอาเลยครับ กระชากมาเต๋าให้เกรซจะยิงโอ้ยติดครับประตูคว้าได้ครับ
บอลกลับมาที่หลุย หลุยให้เก่งเก่งเก่งโอ้โห
เอาฮันช้าโดนฉกไปแล้ว
เอ้ยเต๋า
โอ้โหเต๋าสับขาหลอก โอ้เอาเกตครับเกต คือหลังไปก่อนครับ บอลมาอยู่ที่เกตอีกทีนึงให้ทะลุช่องไม่ทะลุครับ แล้วที